สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ แนะนำอัจฉริยะไปแล้ว หมอพรทิพย์พูดล่าสุด เผยเรื่องที่เคยแนะนำอัจฉริยะจะต้องยืนยันให้ได้ อัปเดตล่าสุดคดีแตงโม 14 มิถุนายน กมธ.สิทธิมนุษยชน นายสมชายแสวงการ และหมอพรทิพย์พร้อมด้วย พันตำรวจโทพเยาว์ทองเสน รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ส่งมอบพยานหลักฐานให้กับพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ รักศักดิ์สกุล ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยทางผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ รับมอบหลักฐานผ้าคาดเอวสีขาวที่พบคราบเลือดของมนุษย์ แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นคราบเลือดของแตงโมหรือไม่ ไว้ตรวจสอบ คาดใช้เวลาประมาณ 20 วัน จะรู้ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ ด้านนายสมชายแสวงการเปิดเผยว่า หลักฐานชิ้นนี้ถูกส่งมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 และเคยส่งมอบให้กับตำรวจดำเนินการตามขั้นตอน แต่ตำรวจบอกว่าปิดสำนวนไปแล้ว จึงไม่รับเอกสารนี้ นอกจากนี้ยังส่งหลักฐานชิ้นนี้ให้อัยการนนทบุรี แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับมา ซึ่งคณะกรรมาธิการตรวจสอบแล้วพบว่าผ้าสีขาวมีคราบเลือด ยืนยันว่าเป็นคราบเลือดของมนุษย์ แต่ไม่สามารถยืนยันว่าเป็นคราบเลือดของแตงโมหรือไม่ ด้านหมอพรทิพย์พูดล่าสุด เคยให้คำแนะนำกับนายอัจฉริยะในคดีนี้ไปแล้ว หากรอยแผลที่พบบนขาขวาของแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ คราบเลือดย่อมติดอยู่บนเสื้อผ้า ซึ่งกระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ จะต้องยืนยันข้อเท็จจริงนี้ให้ได้ ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวเพิ่มเติมว่า การตรวจสอบครั้งนี้มีการตั้งต้นว่า บนสมมุติฐานเป็นคดีฆาตกรรม จึงต้องหาพยานหลักฐานเพื่อหาข้อเท็จจริง ในประเด็นที่ว่าใครฆ่าหรือฆ่าที่ไหน ดังนั้นวัตถุพยานที่รับมอบมา จึงต้องเอามาพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าสมมติฐานนั้นให้ได้ และหากคราบเลือดที่พบไม่ใช่เลือดแตงโม การตั้งสมมติฐานนี้ก็จบไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ